สวัสดีครับสำหรับการบ้านในสัปดาห์ที่ แปด นี้เราจะมาทำน้ำเต้ากันนะครับ โอเค สร้าง path ใหม่ขึ้นมานะครับ sketch เลือก sketch ที่ front plane สร้าง center line หนึ่งเส้น สูง สองร้อยสามสิบมิลลิเมตรนะครับ จากนั้นสร้าง center line ขวางทั้งหมด เจ็ด เส้นนะครับ เส้นที่ เจ็ด เป็นเส้นล่างนะครับ จากนั้นกำหนดระยะห่าง สิบ สิบห้า สามห้า สามห้า สิบห้า หกสิบห้า ขนาดตรงนี้เป็น ยี่สิบห้า นะครับ ขออภัย จากนั้นเรามากำหนดความยาว center line กันนะครับ อยู่ที่ สิบห้า ขออภัยนะครับ สิบ ยี่สิบห้า สี่ห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า หกสิบ และ ยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้เป็น สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นเรามาสร้างเส้นโค้งปิดรอบนะครับ ก่อนอื่นสร้างเส้น spline เชื่อมจุดสามจุดนี้ก่อนนะครับ จากนั้น end spline แล้วคลิกโอเคไปก่อน ที่เส้น spline นะครับ เส้นบนกำหนดให้ทำมุมศูนย์องศาพอดีนะครับ แล้วคลิกโอเค จากนั้นครับใช้ Three Point Arc สร้างเส้นโค้ง เชื่อมจุดสามจุดนี้นะครับ แล้วคลิกที่สองเส้นนี้ทำให้เป็นเส้นสัมผัสกัน ต่อจากนั้น สร้างเส้นโค้งแบบเส้นสัมผัส แล้วใช้เส้นสปลายต่อจุดที่เหลือ End spline คลิกสองเส้นนี้ทำให้เป็นเส้นสัมผัสกันนะครับ แล้วโอเค จากนั้นเราจะทำการหมุนนะครับ ใช้ Revolve คลิก Yes นะครับ หมุนรอบเส้นกลาง แล้วโอเค ได้เป็นรูปทรงแล้วใช่ไหมครับ เพียงแต่ว่า น้ำเต้าของเรายังเป็นท่อนๆอยู่ เรามา Edit Sketch กันนะครับ แล้วเลือกเส้นโค้งทุกเส้น จากนั้น Fit Spline แล้วโอเค Exit Sketch ดูนะครับ จะได้ว่าเป็นชิ้นเดียวกันแล้ว จากนั้นผมจะทำการใส่สีนะครับ ในที่นี้ผมเลือกสีทองนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ชิ้นงานตามต้องการแล้วนะครับ